สี่พันเซลล์นะคะ
ใช่ครับผมมาดูกันครับว่าทะลุฟ้าหรือจะศิละครับหรือจะศิละหรือจะทะลุฟ้าอะไรยังไงครับผม
อ่า รูปร่างคล่องแคล่วว่องไวดูหน้าแล้วสดใสล่าเริงดีจริงๆนะคะ
ส่วนตอนนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับรับชมนะครับการรำมวยนะครับผม เพื่อเป็นการเปิดเวทีของพวกเราในวันนี้ก่อนที่จะมีกิจกรรมการชกมวยคู่ต่อไปนะครับผม เอาละครับเรามาดูกันนะครับว่ามวยคู่แรกของเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับรอดูสักครู่นะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ ติดตามชมนะครับการรำมวยกันก่อนนะครับผม
ค่ะ ท่วงท่าลีลาดูขึงขังนะคะ
ครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าการรำมวยนะครับถือเป็นก็เป็นหนึ่งในการยืดร่างกายนะครับสำหรับนักมวยนะครับผมก่อนจะมีการขึ้นชกนะครับผม แล้วก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับคู่ค้ำที่จะเจอกันนะครับก็จะเป็นทางด้านของศิละนะครับผมรุ่นน้ำหนักนะครับไม่เกินนะครับแปดสิบกิโลกรัมนะครับผมก็
ค่ะ
มารอดูรอรับชมกันได้เลยนะครับผม
ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะว่าประชาชนเชียร์ฝั่งไหนนะคะ
ครับผมแล้วก็นะครับ ครับผม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรำมวยต่อไปก็จะเป็นแมตช์แรกนะคะคู่มวยคู่แรกนะคะเป็น ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยของเราด้วยค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับคู่มวยคู่ค้ำของเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมสำหรับ่
ใช ค่ะ
คู่แรกในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็นำโดยนะครับทะลุฟ้านะครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ชื่นชอบฝั่งไหนเชียร์ฝ่ายไหนเลือกเลยนะคะแต่ว่าก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะคะว่าประชาชนเชียร์ฝั่งไหน
ใช่ครับผมแล้วก็นะครับทางฝั่งน้ำเงินนะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับส่งมาส่งตัวแทนมาจาก ทางรัฐบาลนะครับผมนำโดยนะครับ ศิระเจนจาคะนะครับขอเสียง ตบมือหรือไล่ก็แล้วแต่เลยนะครับผม
ลุฟ้าซ่าทุกดอกนะคะรูปร่างคล่องแคล่วว่องไวดูหน้าแล้วสดใสดีจริงๆนะคะ
ใช่นะครับผม
สดสะบัดเก๋าจะเอาอยู่หรือเก๋าจะเอาอยู่นะคะ
ใช่ครับผมวันนี้นะครับการเตรียมตัวของแต่ละคนนะครับก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยมีการซ้อมมีการเอ่อหมัดเด็ดเลยทีเดียวนะครับผมก็มารอลุ้นกันนะครับผมวันนี้
อ่า
ตอนนี้นะครับก็ให้นักมวยนะครับนวดน้ำมันกันก่อนนะครับเพื่อวอร์มร่างกายเตรียมร่างกายในการขึ้นชกนะครับผม
ก็เต็มที่จริงๆนะคะกับศาสตร์ประชาชนนะคะ
ครับผมศึกทอทรราชนะครับปะทะกับปประชาชนผลจะเป็นยังไงมาดูกันครับผม
เอาละครับกติกานะครับต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับนักมวยทั้งสองมุมนะครับ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นมวย สากลนะเดี๋ยวเราจะไม่มีไหว้ครูเดี๋ยวเราจะให้ กรรมการเรียกทั้งสองฝ่ายนะครับมาฟังกติกาก่อนนะครับ อ่ามุมแดงนะครับจากทะลุฟ้าซ่าทุกดอกวันนี้มาเจอกับศิระพร้อมวัดทุกฝ่ายนะครับ ฟังกรรมการกติกานะครับ วันนี้นะครับศิระ พร้อมฟัดทุกฝ่ายประวัติบนสังเวียนการต่อสู้นี่ก็โชคโชนนะแต่โดนทุกดอก ต้องจับตามองนะครับว่าวันนี้เขาจะมีหมัดเด็ดอะไรหรือเปล่าอ้าวยกที่หนึ่ง พี่เลี้ยงทั้งสองมุมครับออกครับพี่เลี้ยง อาเช็คนะว่าเห็นไหมเห็นนะกรรมการดูด้วย วันนี้ศิระปะทะกับทะลุฟ้านะครับทะลุฟ้าวันนี้ก็ถึงรอบแล้วนะที่จะมาตอกหน้าเราทรราชทั้งหลาย อายกแรกจะเป็นยังไง ฝั่งทรราชกับฝั่งประชาชน อ่าตอนนี้ก็ถ่ายรูปสักครู่รับประกบนะครับ ฟังเสียงครับเรามีกระดิ่งอยู่ที่ขานะฟังเสียงเอานะครับ
เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มชกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กรรมการดูด้วยนะครับกรรมการ
เอาละศิระลบ ต่อไปประชาชน ไปต่อยโดนเอาทะลุฟ้าต่อยโดน อาต่อย อาศิระต่อยหนึ่งสองทะลุฟ้าก้มก้ม อาศิระรัวหมัด เฮ้ยศิระถอยครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับทางทะลุฟ้าเล่นต่ำครับเล่นต่ำครับผม
เอาแล้วนะครับตอนนี้ เร่งจังหวะนะครับยกแรก
เอาละครับเริ่มเจอตัวครับ
อยู่สนอยู่เชิงกันอยู่นะรัวหมัดไปแล้วศิระทะลุฟ้าก้มก้ม ทะลุฟ้าแยบไปแยบไว้แยบไว้ทะลุฟ้าแยบดักไว้นะครับเอาเอาทะลุฟ้าใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้หน้ากากเปิดนะศิระ
ทะลุฟ้านะครับเย็บจนหน้ากากเปิดเลยนะครับผมตอนนี้
เอาแล้วครับวันนี้ โอ้ทางศิระเอาลุยลุยอย่างเดียวรัวมาแล้วศิระกล้าท้ากล้าเสี่ยงนะครับแต่เสียทุกรอบนะครับระวังด้วย เอาเอาหมุนวนซ้ายวนขวา เอา ใกล้หมดยกแรกแล้วนะครับปลายยกแรกแล้วปลายยกแรกแล้วเอาต่อยเดินทะลุฟ้าเดินมาเดินมาแยกมาแยกโอ้ยโดนโดน โดนศิระเข้าหลังครับ
เอาละครับหน้ากากเปิดนะครับก็สมความทางในทีนิดนึงนะครับ
อ้าว ฟังอุปกรณ์สักครู่ต่อครับต่อ
เอาละครับเริ่มต่อยกันแล้วครับตอนนี้
หมดเวลาครับหมดเวลาหมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง ก็ถือว่ายังสูสีกันอยู่นะครับระหว่างศิระกับทะลุฟ้าต่างฝ่ายต่างออกหมัด ยกแรกก็ดูไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งทรราชกับฝั่งประชาชนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพักประมาณสองนาทีนะครับโดยประมาณ
ใช่ครับระหว่างพักนะครับก็ทางพี่เลี้ยงนะครับก็ให้น้ำกันไปก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับสำหรับนักมวยนะครับผม
ใช่ครับ ก็วันนี้นะครับทางทะลุฟ้านะครับก็สดใหม่มาแรงนะครับ ป้าวัดชั้นรุ่นพี่ จากฝั่งศิระเจนจาคะนะครับสสผู้ที่มีแต่ปากนะครับ วันนี้ก็ได้มาวัดชั้นกันแล้วไม่รู้ว่าสดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะเอาอยู่นะก็ต้องติดตามดูกันต่อไป ออกอาวุธกันเยอะๆนะครับ ไม่ออกอาวุธไม่ได้คะแนนครับวันนี้ทั้งจากฝั่งประชาชนและจากฝั่งทรราช ไหนใครเชียร์ฝั่งประชาชนขอเสียงหน่อยเร็ว ไหนใครเชียร์ฝั่งทรราชขอเสียงโห่หน่อยเร็ว ก็ถือว่าเสียงดังไม่แพ้กันนะครับ เอาละครับตอนนี้ยกที่สองนะครับ เราสู้ นักมวยเตรียมตัวครับพี่เลี้ยงพร้อมแล้วเดี๋ยวอาเดี๋ยวฝั่งประชาชนขอเวลาสักครู่ ปิดตาได้นะครับ อ่าขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าสดเหลือเกินนะครับสำหรับทางทะลุฟ้านะครับ กล้าวัดชั้นนะครับกับรุ่นพี่อย่างศิระนะครับ ซึ่งการต่อสู้ของศิระก็โชคโชนนะครับบนสังเวียนนี้นะครับ แต่ส่วนมากจะโดนตลอดนะครับกล้าท้ากล้าเสี่ยงแต่เสียทุกรอบแล้วก็ไม่ชอบจ่ายนะครับ เอามาทะลุฟ้าพร้อมแล้วครับยกที่สอง ยก ที่สองเริ่มได้
เอาละครับ แยกครับแยกครับตอนนี้กรรมการสั่งแยกครับกรรมการสั่งแยกครับ
เอาเอาเอาแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน พอประชาชนใจเย็นใจเย็นไม่ไม่ไม่ขดไม่ขด เอ้ยเอ้ยขาด กระดาษได้ไหมได้ไหม อ่าอุปกรณ์ขัดข้องนิดหน่อยว่าจะปิดตาครับให้มันเท่ากันนะครับ โอเค
เอาละครับสำหรับทางด้านประชาชนนะครับก็โดนกดเกมอยู่มากมายนะครับตอนนี้นะครับ
นี่ ก็พอหอมปากหอมคอคู่แรกยกที่สองตอนนี้เอาลุยต่อ
เอาละครับแลกกันแล้วครับ
อาทะลุฟ้าออกมาลัวประชาชนยับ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 ต่อยถึงสองไป
ทะลุฟ้าครับ
เอาศิลายังเรืออยู่ศิลายังเรือเดินประชาชนประชาชนยังไง ยับไป
เอาละครับ
อ่ายับเอาศิลาหนึ่งสองยังไม่โดนยังไม่โดน เอาโดนแล้วโอ้ประชาชนโดน ทุบขวาลูกนี้ อ่ายับยับเอา ยับ เดินไปยับไปเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ย ออกมาเยอะๆนะครับ ถึงไม่โดนก็โดนลงอาใส่ได้โดนแล้วอาประชาชนก่อนเล
ตอนนี้กรรมการสั่งแยกนะครับผมแยกก่อนครับแยกก่อน
ย ได้แล้วนะครับปลายยกแล้วนะครับปลายยกแล้วเอาโดนฮุกขวาเข้าไปศิลาเตะแล้วฮุกโดนอีกแล้วฮุก
เอาละครับตอนนี้ศิระจะเป็นยังไงครับผม
โดน โดนแล้วปลายยกแล้วปลายยกแล้ว ประชาชนไล่ต่อยไล่ต่อยแล้วครับแยบซ้าย ซ้าย ซ้ายแยบไปแยบไปแยบไปโดนโดนกรรมการใจเย็นๆนะครับ กรรมการต้องระวังด้วยนะครับ
ไม่ได้นะครับต่อยกรรมการผิดกติกานะครับผม
ปลายยกแล้วนะครับปลายยกปลายยกที่สองแล้ว บางศิลากับทะลุฟ้าเริ่มทำคะแนนเริ่มอาวุธเยอะขึ้นแล้วนะครับแต่ยังต่อยลมอยู่
เอาละครับตอนนี้
หมดยกที่สองครับหมดยกหมดยกกรรมการหมดยกที่สอง
ครับผมตอนนี้ก็พักให้น้ำก่อนนะครับระหว่างทางทะลุฟ้ากับทางศิลานะครับผม
นี่ก็เป็นคู่ค้ำของเราเท่านั้นเองก็ถือว่าดูเดือดเผ็ดมันนะครับ
ใช่ครับผมนี่เป็นแค่คู่แรกเองนะครับผมยังมี
ผ่านมาสองยกเหลืออีกยกหนึ่งเท่านั้นยกสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับ เอาละครับ ให้น้ำให้ท่าพอสมควรนะครับ เข้าสู่ยกสุดท้ายตอนนี้ก็ถือว่าสูสีกันมากยกหนึ่งก็ทะลุฟ้าก็ไล่ไต่ยกสองก็สูสีดูไม่ออกต้องมาชิงดำยกสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับผมสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาก็มีความบาดหมางกันมาแต่ปางก่อนใช่ไหมครับผมในเรื่องของ ความกล้าได้กล้าเสียนะครับความกล้าเสี่ยงของศิระเจนจาคะนะครับแต่ก็ไม่เคยเสียจริงสักทีนะครับผม
เอาละครับ ถ้าพร้อมพี่เลี้ยงออกนะครับ ขึ้นยกสุดท้ายและยกที่สาม
เอาละครับสำหรับตอนนี้ก็มีการให้น้ำนักมวยอยู่นะครับทางด้านของศิระเจนจาคะนะครับก็
เอาละครับ
มีการ
มานะครับมามานักมวยมา พี่เลี้ยงออกครับ พี่เลี้ยงออก มาดีๆ ยกสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคู่แรกของเราวันนี้ ระหว่างมุมแดงทะลุฟ้ากับมุมน้ำเงินศิระพร้อมวัดทุกฝ่าย ยกสุดท้ายเริ่มได้อ้าวศิระต่อยหนึ่งสองโดนอ้าวทะลุฟ้าฮุกขวาโดน ทะลุฟ้าแยบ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 ไปแยบไปแยบศิระยังบล็อกอยู่ทะลุฟ้าแยบศิระยังไม่ออกอาวุธ อ้าวอ้าวทะลุฟ้าออกอาวุธแล้วบล็อกหนึ่งสองบล็อกแล้วต่อยยังไม่โดน ยังไม่โดนนะครับตอนนี้ทะลุฟ้าออกอาวุธเยอะมาก อ้าวต่อยโดนแล้ว ศิระไม่ออกอาวุธเลยนะครับยกนี้ไม่รู้ว่าเมาหมัดหรือเมาอะไรอ้าวศิระสวน อ้าวโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วทะลุฟ้าต่อยรัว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  อ้าวช่วงนี้ช่วงนี้ถือว่า ถือว่าแย่กรรมการจับแยกก่อนนะฮะ เอาแล้วก็ เข้าสู่ช่วงกลางยกทะลุฟ้าไล่ต่อยอยู่ทะลุฟ้าไล่ต่อยอยู่ทรราชถึงกับนิ่งตอนทรราชนิ่งไปแล้ว ทะลุฟ้าไล่ต่อยจนทรราชนิ่งเลยนะทรราชสวนมา มาโดนแล้วหันมาหันหันหามุมโดนแล้ว โอ้โดนต่อย อ่าทะลุฟ้าต่อยแลกกันคนละหมัด เข้าสู่ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ายับยับอ่าเห็นเป้าหมายแล้วต่อย ทะลุฟ้าต่อยแดงต่อยแดงต่อย แดงต่อยแดงโดนโดนทุกขวา ปลายยกแล้วปลายยกแล้ว
เอาละครับตอนนี้ทางด้านศิระขาตายแล้วนะครับขาตายแล้วไม่เดินไม่ออกหมัดแล้วนะครับยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้ทะลุฟ้าถือว่าได้ลูกขยันนะครับ มาแล้วสิบวิสุดท้ายแล้วนะครับปลายยกแล้ว เอาลุยลุยไปเป็นไป
ช่วงสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายแล้ว
ทะลุฟ้าต่อยศิลาบล็อกทะลุฟ้าต่อยหมดเวลา หมดยกสุดท้ายแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายเข้ามุมก่อนนะครับรอฟังคำตัดสิน กรรมการมารับคำตัดสินนะครับ ถอดถอด ปิดตาครับเอาเอาเอาผ้าปิดตาออกก่อนก็ได้ครับหมดยกแล้วครับ หมดยกแล้วมากลางเวทีมากลางเวที มากลางเวทีมากลางเวที
ครับผมตอนนี้ขอเชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายที่กลางเวทีด้วยนะครับผมในตอนนี้ครับ
พอแล้วพอแล้วอ่ามากลางเวทีมาฟังคำตัดสินนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ
เอาละครับเรามาดูผู้ชนะในรอบนี้ดีกว่า ผู้ชนะก็คือ ทะลุฟ้า สามต่อสองเสียงคะแนนนะครับผม
โอเคนะครับคู่แรกก็ถือว่าฝั่งต่อประชาชนเป็นฝ่ายชนะไปขอเสียงปรบมือแล้วก็พี่น้องที่ขับรถอยู่บีบแต่ดังๆหน่อย จบไปแล้วครับสำหรับคู่แรกนะครับ